ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลจัดเต็มคืนทัพหลักคาดไลน์อัพดวลแอสตันวิลล่าศึกพรีเมียร์ลีกอาร์เนอ สล็อตเตรียมเรียกแข้งตัวจริงลิเวอร์พูลคืนสนามรับมือแอสตันวิลล่าหลังพักเกือบทั้งทีมในศึกคาราบาวคัพช่วงกลางสัปดาห์โดยหวังคืนฟอร์มเก็บชัยศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ลิเวอร์พูลพักผู้เล่นตัวหลักเกือบยกทีมในเกมคาราบาวคัพรอบ 4 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์นั่นทำให้อาร์เนอ สล็อตกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักในการเลือกทีมให้เหมาะสมสำหรับแมตช์รับมือแอสตันวิลล่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ทัพหงส์แดงมีการเปลี่ยนแปลงถึง 10 คนในเกมแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 ตกรอบฟุตบอลถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดีค่าถิ่นแอนฟิลด์แต่เหตุผลที่โค้ชอาร์เนอร์ rotation ทีมขนาดนั้นเพราะมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้เล่นตัวหลักได้พักอย่างเต็มที่และสามารถทำผลงานได้ดีที่สุดในเกมพบสิงห์ผงาดมีความเป็นไปได้สูงว่า 9 นักเตะตัวจริงที่ลงเล่นในเกมออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดคาดว่าจะได้กลับมาอยู่ในไลน์อัพสำหรับแมตช์นี้โดยจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นจากเกมคาราบาวคัพที่น่าจะได้ลงสนามตั้งแต่ต้นเกมในแมตช์ปะทะทีมของกุนซืออูไน เอเมรี่ ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดัสวิลลี่สำหรับตำแหน่งนี้มามาดัสวิลลี่ยังคงต้องทำหน้าที่ต่อไปเนื่องจากอลิสซง เบ็คเกอร์ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาลงสนามโดยผลงานของนายทวารทีมชาติจอร์เจียก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรมากนักที่สำคัญยังมีช็อตเซฟสวยๆหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาเพียงแต่การที่หงแดงมีผลการแข่งขันไม่น่าอภิรมย์ทำให้ตัวเขาโดนจับจ้องเป็นพิเศษ แบ็กโฟคอนเนอร์แบรดลีย์อิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์กิลฟันไดแอนดูโรเบร์ตสันสาวกเดอะคอปจะได้เห็นแนวรับตัวหลักกลับมายืนประจำตำแหน่งอีกครั้งโดยแบ็คขวาแบรดลีย์ได้รับโอกาสต่อไปเนื่องจากเจเรมี่ฟริมปงยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กโกนาเต้กับฟานไดยังคงได้รับความไว้วางใจมากที่สุดหลังแฟนบอลหงแดงได้เห็นฟอร์มของโจโกเมสในเกมคาราบาวคัพทำให้พวกเขารู้ว่าคู่นี้เหมาะที่จะแบกรับเกมรับของทีมที่สุดขณะที่ฝั่งซ้ายมิลอส เคอร์เคสยังไม่สามารถพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองได้เหมือนเดิมและโรเบิร์ตสันจะได้ยึดตัวจริงอีกครั้งแม้โรโบจะลงเล่นในเกมกลางสัปดาห์แต่นักเตะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 67 ฉะนั้นสภาพร่างกายน่าจะกลับมาฟิตเต็มที่แล้ว คู่กองกลางไรอันกราเฟนแบกโดมินิก โซโบสไลการได้เห็นกราเฟนแบกหายเจ็บกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วถือเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเพราะการไม่มีเขาทำให้แดนกลางของทีมอ่อนยวบไปเลยแต่ถ้าเจ้าตัวยังไม่พร้อมงานนี้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ก็พร้อมเสี่ยงแม้สตาร์ชาวอาร์เจนไตน์จะยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ก็ตามสำหรับคู่หูของเจ้าตัวตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับโซโบสไลซึ่งเป็นนักเตะเพียงคนเดียวในเวลานี้ที่ทำผลงานได้คงเส้นคงวาที่สุดและเป็นนักเตะที่โค้ชอาร์เนอร์ไว้วางใจได้ที่สำคัญพละกำลังของโซโบจะช่วยทีมทั้งเกมรุกและเกมรับได้เป็นอย่างดี แนวรุกฟลอเรียน เวียร์ตซ์ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กัคโป แม้ว่าเด็กหงส์จำนวนมากอยากเห็นกุนซือชาวดัตช์ดรอปโม ซาลาห์ในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดี แต่ด้วยสถานการณ์ที่ต้องพบกับทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งอย่างวิลล่า การมีบังโมอยู่ในทีมน่าจะช่วยสร้างความมหัศจรรย์ได้ ขณะที่เวียร์ตซ์จะได้กลับมาปั้นเกมในแนวรุก แม้ผลงานของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่โดดเด่น แต่ด้วยศักยภาพของจอมทัพชาวเยอรมันอาจช่วยสร้างโอกาสให้กับทีมได้สำหรับกัคโป แม้หลายคนมองว่าเขาเป็นลูกรักของโค้ชอาร์เนอร์ แต่หากมองภาพรวมนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีมากๆ ให้กับทีมฤดูกาลนี้ หน้าเป้าอูโก เอกิติเก้สำหรับเอกิติเก้ถือว่าเป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมในเวลานี้ หลังนักเตะได้พักร่างกายอย่างเต็มที่ แถมอเล็กซานเดอร์ อิซัคยังมีปัญหาบาดเจ็บ นั่นทำให้สตาร์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสจะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง ขณะที่เฟเดโก เคียซ่าซึ่งลงเล่นตัวจริงในเกมคาราบาวครับ ต้องรอโอกาสของเขาต่อไป สัมภาษณ์ไรอัน กราเฟนแบกเรื่องสภาพร่างกาย ความท้าทายกับวิลล่า และสัปดาห์ใหญ่ของลิเวอร์พูลไรอัน กราเฟนแบกมั่นใจว่าเขาพร้อมกลับมาช่วยทีมลิเวอร์พูลในการลงเล่นในช่วงสัปดาห์ใหญ่ที่เริ่มต้นด้วยเกมกับแอสตันวิลล่ากองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์พลาดลงสนาม 3 นัดล่าสุดของหงส์แดง เนื่องจากบาดเจ็บข้อเท้าที่ได้รับในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามเขาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบทั้งวันพฤหัสบดีและวันศุกร์และอาจกลับมาลงสนามในพรีเมียร์ลีกกับวิลล่าในวันเสาร์นี้ ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตกำลังมองหาผลลัพธ์ที่ดีเพื่อหยุดสถิติแพ้ 4 นัดติดต่อกันในลีกก่อนจะเจอเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน เว็บไซต์ liverpoolfc.com ได้สัมภาษณ์กราเฟนแบกที่ศูนย์ฝึกแอ็กซ่าในวันศุกร์บ่าย ไปฟังคำถามคำตอบกัน คำถาม ก่อนอื่นเลยไรอันสภาพร่างกายของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อาร์เนอร์ดูค่อนข้างมองโลกในแง่ดีเมื่อเร็วๆนี้ คุณหวังว่าจะลงเล่นในวันเสาร์นี้ได้ไหม กราเฟนแบกตอบ ใช่ผมรู้สึกมั่นใจมาก เมื่อวานผมมีซ้อมวันนี้ก็ด้วย ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยผมก็จะพร้อมลงเล่นพรุ่งนี้ คำถาม เป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับทุกคนที่รักลิเวอร์พูลในแง่ของผลการแข่งขัน การที่คุณกลับมาช่วยทีมได้มีความสำคัญแค่ไหน กราเฟนแบกสำคัญมากทุกคนรอบตัวเรา รวมถึงแฟนบอลและพวกเราเอง ต้องกลับมาชนะอีกครั้ง พรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ยากมาก แต่เราซ้อมมาอย่างดีและหวังว่าเราจะชนะ คำถาม เป็นสิ่งที่เราแทบไม่เคยเจอเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และคุณเองก็ไม่ค่อยเจอในอาชีพนักเตะ คุณคิดว่าจะแก้สถานการณ์นี้ยังไง กลับไปทำพื้นฐานให้ถูกต้องก่อน กราเฟนแบก ใช่ผมคิดว่านั่นคือสิ่งสำคัญในฐานะทีม เราต้องอยู่ด้วยกัน ทุกคนต้องอยู่ด้วยกัน ทำสิ่งพื้นฐานให้ถูกต้องอีกครั้ง แล้วค่อยดูต่อ คำถาม เวลาผ่านช่วงเวลายากๆแบบนี้การคุยกันระหว่างผู้เล่นเป็นยังไง ซื่อสัตย์แต่สร้างสรรค์ใช่ไหม กราเฟนแบกตอบ ใช่แค่ซื่อสัตย์ต่อกันว่าคาดหวังอะไรได้และจะทำอะไรให้ดีขึ้น มันเกี่ยวกับเรื่องนั้นล้วนๆ คำถาม เป็นสัปดาห์ที่แทบไม่ต้องใช้แรงจูงใจเพิ่มเลยหลังจากวิลล่า คุณยังต้องเจอเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ กราเฟนแบกตอบ เป็นสัปดาห์ใหญ่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเล่นทีละเกม พรุ่งนี้คือวิลล่า เราต้องพร้อมสำหรับเกมนั้น คำถาม คุณคาดหวังอะไรจากวิลล่า พวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มยอดเยี่ยม ชนะ4นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก กราเฟนแบกตอบ ตอนนี้พวกเขาดีมาก เกมนี้จะเป็นเกมที่ยาก เรารู้ว่าพวกเขาก็เก่งในการโต้กลับ ดังนั้นเราต้องเตรียมรับมือเรื่องนี้ด้วย แต่ผมคิดว่าถ้าเราทำสิ่งพื้นฐานให้ถูกต้องอีกครั้ง เราก็มีโอกาสดีที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีในพรุ่งนี้คำถามการโชว์ฟอร์มใหญ่หรือชนะเกมสำคัญ1เกม สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ทั้งหมดได้ใช่ไหม ในแง่ของการเป็นแรงผลักดันสำหรับเกมต่อๆไป กราเฟนแบกตอบ ใช่จริง แต่สิ่งที่ผมพูดคือเราต้องเล่นทีละเกม หวังว่าเราจะชนะพรุ่งนี้ แล้วค่อยดูต่อจากนั้น แคชรับเยือนหงหนักแต่ยังหวังชนะ 5 นัดติดแมตตี้แคชแบ็คขวาฟอร์มร้อนแรงของแอสตันวิลล่ายอมรับว่าเกมบุกเยือนหงแดงลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้จะเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้ ขณะที่ทีมของอูไน เอเมรี่ตั้งเป้าคว้าชัยในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกัน หลังออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างฝืดเคืองโดยยิงประตูไม่ได้เลยใน 4 นัดแรก วิลล่าก็กลับมาทำผลงานยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะฟูแล่ม เบิร์นลีย์ สเปอร์และล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้จนขยับขึ้นมามั่นใจอีกครั้งแคทให้สัมภาษณ์ก่อนจะเล่นเกมสำคัญวันเสาร์นี้ว่าสุดสัปดาห์นี้เราต้องไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นงานที่หนักกว่าเกมก่อนๆอีก แม้ช่วงหลังพวกเขาอาจจะมีผลงานไม่ดีนักแต่ทุกคนรู้ว่าคุณภาพของนักเตะลิเวอร์พูลนั้นสูงมากและการเล่นที่แอนฟิลด์ก็เป็นเกมที่ยากเสมอเราหวังว่าจะรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ได้และทำให้มันเป็นชัยชนะนัดที่ 5 ติดต่อกันให้ได้ ฮอตช็อตเชื่อหงส์หมดลุ้นแชมป์หากพ่ายวิลล่า อลันเชียเรอร์เชื่อว่าหากลิเวอร์พูลแพ้กับแอสตันวิลล่าอีกในเกมวันเสาร์นี้ พวกเขาก็จะหลุดโค้งจากการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลได้ดีแต่ผลงานตลอด 5 สัปดาห์หลังสุดกลับดิ่งอย่างหนักหลังพบกับความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเบรนท์ฟอร์ดก่อนหน้านี้พวกเขาเคยครองจ่าฝูงด้วยความห่าง 5 แต้มและเก็บชัยชนะรวด แต่ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับ 7 ในตารางและตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงอยู่ 7 แต้มลิเวอร์พูลจะต้องพบกับวิลล่าที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักกวาดชัย 4 เกมหลังสุดในลีกรวมถึงปราบสเปอร์และแมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วย เชียเรอร์เชื่อว่าหากหงแดงยังแพ้ต่ออีกนัดพวกเขาก็ต้องบอกลาการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ถ้าวันเสาร์นี้พวกเขาแพ้อีกผมไม่เห็นว่าพวกเขาจะได้ร่วมลุ้นแชมป์นะเชียเรอร์บอกถ้าพวกเขาชนะเรียกความมั่นใจได้พวกเขายังมีคุณภาพที่จะสร้างผลงานต่อเนื่องเกมคืนวันเสาร์จะเป็นเกมสำคัญผมว่าหากพวกเขาแพ้อีกนัดก็จะหลุดโค้งจากการลุ้นแชมป์ผลงานที่ย่ำแย่ยังทำให้อนาคตของอาร์เนอร์ สล็อตถูกตั้งคำถามด้วยแต่เชียเรอร์มองว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตูมกันเกินไปในเรื่องที่ว่าสล็อตจะกระเด็นออกจากตำแหน่งนะใช่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตื่นตูมเกินปีก่อนเขาทำได้ดีมากๆผมรู้ว่าเขามาทำงานกับสโมสรที่ดีมากๆแถมยังมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมและพวกเขาก็ไม่ได้เสริมเยอะนะแทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่เขาก็ทำได้เยี่ยมในซีซั่นก่อนแน่นอนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องดิ้นรนแล้ว ผมยังไม่เรียกว่าวิกฤตหรอกนะ แต่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก อาจใช้คำว่าวิกฤตก็ได้ หากพวกเขาแพ้วิลล่าคาบ้านในวันเสาร์ แต่ในตอนนี้ผมขอใช้คำว่าสถานการณ์ลำบากมากกว่าจะวิกฤตเต็มขั้น ผมคิดว่าเกมเจอกับพาเลซนะเป็นการเดิมพันสูงมาก ซึ่งย้อนกลับมาเล่นงานพวกเขา แต่ถ้าพวกเขาชนะในวันอังคารนั่นก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจากมุมมองของเขา เพราะคาราบาวคัพมีความสำคัญน้อยกว่า แต่พอสโมสรของคุณกำลังต้องดิ้นรนและต้องการผลการแข่งขัน การจัดไลน์อัพแล้วเปลี่ยนตัวแบบนั้นเลยเป็นเรื่องเสี่ยง ถ้าคุณแพ้แค่1-0จากการตัดสินที่กังขา มันก็โอเค แต่ถ้าคุณโดนอัดคาบ้านและแฟนบอลพาเลซร้องเพลงว่าขอเจอทุกนัดได้ไหม แบบนั้นมันเสียหาย เราไม่รู้ว่าผลกระทบหนักขนาดไหนจนกว่าจะพ้นเกมวิลล่า มันทำให้นักเตะที่จะกลับมาลงสนามเจอวิลล่าในแอนฟิลด์กดดันมากขึ้น ถ้าพวกเขาชนะเขาก็จะบอกว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้พวกเขาต้องชนะอย่างเดียวหลังจัดตัวแบบนั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ